สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์พลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ ทั่วประเทศนะคะ เอ่อ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เอ่อ พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เอ่อ ย่าก็จะ เอ่อ บอกข่าวดีว่า เผอิญ ค้นไปค้นมาก็มาเจอ เอ่อ เรื่องราวที่บันทึก บันทึกเอาไว้เป็นวิดีโอนะคะ ก็ เรื่องของลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่มาสัมภาษณ์อะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ ก็เป็นช็อตๆไป ย่าก็เลยบอกเอองั้นเบาแรง ก็จะเอาอันนี้ค่ะ ออกอากาศทุกอาทิตย์นะคะ ก็ตั้งแต่ปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหรือห้าสิบแปดเนี่ยค่ะนะคะ ส่วนของที่สัมภาษณ์ มีบางอันตั้งแต่สี่สิบ ตั้งแต่สี่สิบนะคะ ก็ยังตกค้างอยู่ เลยก็เลยเอามา ให้หนูได้ดูว่าผลงานของพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพนั้น มันดีอย่างไร คนที่ประสบความสำเร็จ ก็ยังมีชีวิตอยู่หลายคนนะคะ ค่ะ เยอะมากทีเดียว ก็จะให้ดูเพื่อจะได้ทำให้เป็นกำลังใจ ว่าเราจะดูแลสุขภาพของเราให้มั่นคงต่อไป แล้วก็ให้แข็งแรง แล้วก็ไม่มีโรคเรื้อรัง ไม่มีโรค เอ่อ ที่ทำให้เราจะต้องไปหาหมอตลอดเวลา ถึงอายุจะยืนก็อย่าให้ทุกข์ยากมากนักนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้ให้เริ่ม ตั้งแต่อาทิตย์นี้จะออกทุกอาทิตย์นะคะ ค่ะ อาทิตย์ละครั้งเป็นวิดีโอ ซึ่งคุณก็แชร์กันไปนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุด ขอให้คนแก่คนนี้ที่ไปดั้นด้นทำมาเกือบสามสิบปีแล้วเนี่ย มีความสุขบ้างว่าวิชาที่เราให้ ลูกศิษย์ ฝึกแล้วได้พึ่งตัวเองได้ ให้ผู้อื่นพึ่งได้นั้น ได้มีประโยชน์อย่างไร แล้วก็เป็นธรรมทานอย่างไร เป็นทานสูงสุดในการให้ และต้องมีเมตตาด้วยนะคะ ถึงจะทำได้ แล้วก็เราก็ดีใจว่าทุกบ้านก็จะมีแพทย์ทางเลือก ฉุกเฉินก็ยังช่วยได้ แม้แต่เด็กปัญญาอ่อนก็ยังสามารถที่จะช่วยตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ จากนี้ไปคุณก็จะได้ฟังกันทุกอาทิตย์ ก็จะส่งไปให้นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคน ตั้งใจฟังแล้วก็มีเมตตาแชร์ออกไป พวกลูกศิษย์ทั้งหลายก็จะได้รู้ประพฤติปฏิบัติตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวได้ฟังนะคะ